โอเค วิลเลียมเริ่มไหม
เอาได้นะครับ
เพราะว่าถ้าเราเสร็จคนแรกปุ๊บเราพักได้อีกตั้งสี่คน
อ๋อได้ผมไปลองตรงนู้นนะ
เออนี่ไง เฮ้ย
ทำดี
คุณเอากีตาร์มาหรือเปล่า
เรามีอ่ะ
ๆอย่านอนนั่งอย่าไปนั่งด้วย
เรามีกีตาร์ด้วย
เอ้ยเบิกเบิกอาวุธก่อน
เฮ้ย
อย่าทำให้กีตาร์ต้องเหงา
เบิกอาวุธก่อน
ไอ้ยะ
เบิกอาวุธก่อน
อุ๊ยระวังโดนหัว
ใช่เขาไม่รู้นะเนี่ยว่าคุณจะเล่นกีตาร์เนี่ยวันเนี้ย
โอเค
ไม่รู้เลยเนาะจริง
คุณจักรพันธ์แก้วบรรพงศ์
คิดคิดว่าถ้าถ้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้อง
คุณเล่าเรื่องก่อนค่อยเล่นก็ได้
move on จะเป็นเรื่องอะไร ความรักไหมเมื่อกี้คุณก็บอกความรักใช่ป่ะ
เรื่องความรักเรื่องความรักใช่
เออ
แบบ
เตรียมตัวกันใหญ่
ที่ต้องอธิบายไหม
อธิบายหน่อยนะมา นิดนึงนิดนึง
ก็
มาหน่อย
รู้สึกว่าตัวเองแบบว่า
ก็เราร้องเพราะ
ช่วงมัธยมเนี่ยแบบเคยเคยกลัวเหมือนกันแล้วก็เ
อืม
อืม
หมือนแบบ ก็คิดว่าการ move on มันยาก
ครับผม
แบบรู้สึกว่าทุกอย่างหม่นหมองไปหมดเลย
หม่นหมองไปหมดเลยอ่ะ
แบบ
อืม
โอ้ไม่ต้องซ้ำก็ได้มั้ง
เขาเป็นเขาเป็น
อ๋อ
เอฟ เจ คนหนึ่ง เอฟ เจ ตุ้ย
ไม่ผมอยากให้มันแบบช่วยคุณไงคุณ
ไม่เราเรารู้สึกว่าแบบ ตอนที่ คือเราเห็นภาพแบบเดิมแหละเราเห็นแบบว่า ห้องทุกอย่างอะไรเงี้ยแบบเดิมเลยแต่ว่าทุกอย่างมันดูหมองไปหมดเลย
อืม อืม
แบบไม่มีความสุข
มันคือความทรงจำเดิม
ใช่ใช่ใช่ตื่นเช้ามาก็แบบว่าไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยแบบแต่ว่าพอ
ๆเออ
เรา ลืมมันไปเถอะแบบ reset ใหม่เริ่มใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ประมาณแบบไม่แค่ไม่กี่วันวันสองวันก็แบบเราลืมไปหมดแล้วเราก็หาเราก็หาแบบไม่ได้ไม่ได้หาใหม่ดิ
ดีขึ้น
หาเรื่องอื่นๆเข้ามา
ไม่เมื่อกี้พี่กำลังแบบอินมาก พี่กำลังแบบเชื่อทุกอย่าง
ไม่เราก็หาสิ่งอื่นทำด้วยแบบเช่นแบบเล่นดนตรีมากขึ้นซ้อมมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
นี่ไง
เพราะว่า เพราะปกติถ้าพูดตามตรงนะผมไม่ค่อยซ้อมดนตรี
อืม
แต่ว่าถ้าแบบ มันมาเจอเรื่องที่แบบเราเครียดอย่างเงี้ยเราต้องเล่นดนตรีถึงมันจะ release ออกได้
อื
และนี่คือเพลงที่วิลเลียมเลือกจะร้องให้ทุกคนฟังครับ
ม ว้าว
อุ้ยเขาคมมาก
พี่ชอบอ่ะ
เข้าคมมากเลยวะเมื่อกี้จะแถไปงึ้ง
เออ
เอาไหมห่างนิดนึงมันมันมันเกณฑ์
นี่โอ้ช่วยกัน support
<laughs> ต้องเล่นเท่าไหร่ มันเพลงชื่อเพลงว่าถ้าพระอาทิตย์
ทุกคนครับถ้าเกิดเสียงดังเกินไปกรี๊ดออกมานะครับผม
เสียงมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้แต่ว่าแต่
ไม่นะคุณหล่อแล้ว
โห
ให้เขาเห็นภาพอยู่เขานึกภาพเสียงนะ
เป็นเพลงที่ feel good แบบว่าฟังแล้วแบบยิ้มดี
ฟังฟังแล้ว move on ได้ด้วย
คนเขาลุ้น
อ่ะ ข้างนอกบอกได้แล้วได้แล้ว <laughs> เขาบอกบอกเอาเลยเอาเลย
ปัสสาวะเหนียวหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่สเกล C major ให้ฟังเลย
เดี๋ยวกลับบ้าน ใจร้ายมากเลยนะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
มาเธอ คืนนี้เราได้อยู่ด้วยกัน คงจะเป็นหนึ่งฟ้า ให้เรานั้นชื่นชมพระจันทร์ ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายที่ที่อยู่กับฉันใช่ไหม โอ้ เธอยังไม่รีบไปไหนอยากขอมีเธอข้างกายจะพาให้ใจ เราเต้นไปพร้อมกัน
โอ้ยน่ารักมาก
สุดยอดจริงนี่ขนาดเสียงยังไม่เต็มร้อยเนี่ย
โอ้โห
มันเป็นเพลงที่สดใสเนาะ
ใช่มันแบบมัน
เหมือนมีพระอาทิตย์
น่ารักมากเลย
มัน bright bright ดีอย่างเงี้ย
มาอยู่ตรงนี้ เลย จริง